จะดูดแรงเนี่ยอย่างเงี้ยผมดักตบได้เลย ระยะเตะก็เอาได้นะครับ ได้นะครับเนี่ย โกงนะครับมัน เนี่ยผมก็ลำได้ ลำ เอ้า มันจะเอามันจะลำครับจังหวะนี้ ตรงนี้ผมจะสวนนะผมจะสวน ไม่ระวังผมเลยถ้าผมอันติได้นี่คือผมการสถานะเลยนะ มันจะเอาต่อนะครับมันจะเอาต่อ กด ลำลำลำโอ้อันติมาไม่ทันนะฮะ ฮัลโหลสวัสดีทุกคน กันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม ROV แล้วเราจะมาลงแรงกัน เป็นการลง solo rank ใน rank Commander 5 2 ดาวนะครับไปรับชมกันเลยว่าเราจะเจออะไรบ้าง ก็กดเริ่มจับคู่เลย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
ก็ผมจะเล่น offlane นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องแบนนะครับทาร่าครับแบนไปเลยอย่าเก็บไว้ครับตัวโกงโกงถ้าไม่เล่นห้ามครับเนี่ยเฟิร์สที่ห้ามเลยแบนเลย แบนทาร่าเลยครับแบนเลยนั่นแหละครับสุดยอดเลยครับ ก็ ผมว่าผมอยากเล่นฟลอเรนติโน่นะ เราก็ลำ creep ก่อนครับพยายามจิ้ม creep ก่อน อย่าให้เขานี่เราได้ skill 2แล้ว เรา heal ปุ๊บ เราปาดอกใส่เราลำได้หนึ่งชุดนะครับเนี่ย
โอ้ยเจ็บแล้วเว้ย
เข้าอะไรมา ถ้าเอา execute มานะครับก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะ flick เรานะ แต่กลัวว่าเขาจะระเบิดใส่เราหรือเปล่า <laughs> พอเสร็จแล้วเราก็มาเอาปูนะครับก็มาลำปูเพื่อหาตังค์ วันเดอร์อยู่ตรงนี้นะ ลำเก่งว่ะไม่เก่งนะครับผมไม่ได้ลำเก่งนะ ผมแค่พอเล่นเป็นนะครับคนที่ลำคล่องนี่ลำคล่องกว่านี้เยอะ เขาก็พยายามหาโอกาส มาทำ damage ใส่ผมนะ แต่เราก็ไม่ต้องสนใจอะไรเยอะครับเราก็พยายามหาตังค์ไปก่อน พยายาม หาตังค์หลักให้ได้นะครับเนี่ยเราพอเราได้จริงแล้วใช่ไหม เราก็ลำเขาได้อย่างนี้ได้หนึ่งเซต ไม่ต้องกลัวเขาไปไหนนะครับ เขาไม่มี flicker นะ อย่างนี้เราก็ แล้วก็ กดเขาได้นะครับเราก็เอาตังค์ไปให้หมดอะพวกเนี้ยไม่ต้องเหลือไว้ให้เขานะครับเราไม่ใจดีเนาะ อย่างเงี้ย ก็มาเอา
เราชนะได้นะ
พวกปูอย่างนี้เนาะ ก็เนี่ย เมื่อกี้เห็นไหมครับว่าป่าเขาโล เราก็เดินไปเอาปูได้เลย แล้วเขาจะมาเอาใช่ไหม เขาก็สู้เราไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเราเก็บเขาได้เลย เพราะว่าส่วนใหญ่ป่าเขามักจะมีศักดิ์ศรีนะเขาจะไม่กลับบ้านกันเขาจะมาเคลียร์เนี่ยอย่างหนึ่งการเล่นเกม RV นะครับต้องดู map ไว้เราต้องแบบกะ skill การเดินของเดินเกมของเขานะ ว่าเขาจะมาเลนไหนอย่างเงี้ยเขาน่าจะมากับ คิกซี่อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าผมสู้ไหวอะเอาไม่คิกซี่กลับไปแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม ต้องคอยดูตลอดครับ ก็มายิงปั๊บใส่นี่ลำหนึ่งชุดก่อน
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
ลำไม่ได้
การศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลัง
เนี่ยนี่เราก็มา
ไป
แย่งคู่เขาได้เลยนะครับ เราสู้เขาไหวครับ
ถูกโจมตี
ปาดอกใส่ลำลำ เนี่ยเขาแพ้เรา มันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเนี่ยเขาเสียท่าให้เราเยอะๆอย่างเงี้ยเขาจะจนนะครับ ผมได้ ชุดเกราะน้ำแข็งแล้วเราก็เอาป้อมไปเลยนะครับเนี่ยฟอร์เรนเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงนะครับถ้าเล่นเป็นนะ เพราะว่าเรียกว่าไงอ่ะ มันกันซีซีเนาะ ไม่ดีนะครับเครื่องกาก นี่ครับเขาไม่กล้ามาสู้ผมนะเขาไม่กล้ามาไล่ผมไปเลย ผมก็มาเอาเนี่ยเอาพวกเนี้ยได้สบายใจเลย พอเขารู้ว่าเขาสู้ผมไม่ได้เขาก็จะพยายามไม่ค่อยสู้นะครับ นี่ผมก็เอาได้เลยดู
ป้อมเลนมังกรของ
สตันผีเสื้อเฉยๆแหละ ไม่เป็นไร เมื่อกี้ผมก็ลืมดูเลนบนนะครับ เราไม่ต้องสนใจนะเนี่ยเรา ทำเลนได้แล้ว ก็ทำเลนได้เรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าฝั่งบนเขาก็ทำเลนได้อะเนาะ เดี๋ยวเราดูฉลามหนึ่งหนึ่ง
กับชาวบ้านทั่วไป
ฉลามผมไม่แน่ใจว่าฉลามสู้ปลาไหลได้ไหมครับเพราะว่าเป็นสัตว์น้ำเหมือนกันเนาะ ดูดเลือดเหมือนกันเลยนะครับแต่อาจจะดูดแรงเนี่ยอย่างเงี้ยผมดักตบได้เลย ระยะเตะก็เอาได้นะครับ ได้นะครับเนี่ย โกงนะครับมัน เนี่ยผมก็ลำได้ ลำ
ฟอร์มไม่ดีเลยนะสหาย
เอ้า มันจะเอามันนะลำครับจังหวะนี้ ตรงนี้ผมจะสวนนะผมจะสวน ไม่ระวังผมเลยถ้าผม ulti ได้นี่คือผมการสถานะเลยนะ มันจะเอาต่อนะครับมันจะเอาต่อ กด ล่ำล่ำล่ำโอ้ ulti มาไม่ทันนะฮะ เมื่อกี้ผมควรจะถอยนะครับถอยถอยถอย
ถอย
สงสัยมันหมั่นไส้ผมละ ป่าเขาคงจะไปเอ้ยไม่ใช่ carry กับ mage เขาน่าจะไป
An enemy has been defeated.
ส่วนผม
Your tower has been destroyed.
ฝรั่งโอ้โอ้ โอ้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 ตาย
You have been defeated.
เมื่อกี้ อุบิเหตุนะฮะ
Double kill.
ผม ulti เข้าไปแล้วโดน stun กิลเดอร์นะครับ เราส่วนเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับเราก็แค่เคลียร์ creep นะ เขาพยายามวิ่งหนีผมนะเพราะเขากลัวผมนะ เดี๋ยวรอให้อลิส stun ให้น่าจะทันครับ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
นี่
Enemy.
ก็เขาหนีผมไม่พ้นนะฮะผมชิง creep ได้
หนึ่ง
แต่อันนี้นี่น่ารำคาญจริง อย่าให้เขาตอดเยอะครับเขาโคตรแรงเลยฮายาเตะ เป็นตัวโกงเหมือนกันนะตัวโกงแบบเอลสุเลยนะครับฮายาเตะ
สอง
carry ที่โกงนี่ก็มีตัวนี้แหละ
Enemy bloodbath.
แต่เราพยายามเล่นได้
ถอย
เขาน่าจะเสียโอกาสเยอะอยู่
Shut down.
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
อย่างเงี้ยผมจะฟิกเข้าไปนะครับ ไม่ฟิกหรอก
Your team has destroyed a tower.
มันไกลเกินนะครับ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
อ้าว ผมยังไม่ทันได้เล่นเลยนะครับเพื่อนฉลามผมก็เก็บซะละ
Triple kill.
ขอโทษด้วย
An enemy has been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เดี๋ยวเรามาเคลียร์ creep แล้วถอยไปเอา Dark Slayer ได้นะเพราะว่าน่าจะขึ้นบ้านไม่ได้เขากำลังเกิดกันนะครับ
Been defeated.
พอเล่น solo Dark ได้นะ สบายเลย แต่ถ้ามีเพื่อนช่วยก็ดีนะครับแต่คนนี้เขาลำลากได้แบบ เลือดแทบไม่ลดเลย เดี๋ยวเราก็มาเอาคิวเกาะต่อนะครับเพราะว่า แหลมนะฮะวันนี้ต้องจัดการสั่งสอน แกจะไปไหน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  ปลาดอกล่ำ ป้าบป้าบป้าบ
You have defeated an enemy.
อย่าให้ carry ไปเคลียร์ creep อ๋อไม่ต้องหรอกแวนการ์ดน่าจะเคลียร์ creep ให้เราได้นะ แล้วทำไม carry ทำงั้น อันนี้ผมพลาดเนาะ เราพลาดกันได้นะครับไม่เป็นไร
ครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ยอมเถอะ
An ally has been defeated.
เขาน่าจะกดยอมหลายรอบนะครับแต่น่าจะไม่มีเพื่อนยอม เรามารอดูนะครับว่าเราจะไหวไหม น่าจะมีคนเดินมานะถ้าผมคาดไม่ผิดนะ จะมีคนเดินมา แต่ไม่รู้ใคร คิวเลอร์นะ เหมือนจะรู้นะเหมือนจะรู้นะ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
เราลาเขาได้นะครับแล้วเราก็ จิว่าวนะครับเพื่อเอา flicker เขามานะครับเรา อันนี้เป็นแผนอยู่นะเป็นแผนอยู่แล้วนะครับไม่ถูกต้องนะครับอันนี้
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
เขาจะมาเอานะครับ
ก้าวชิดยกจ้วงแทง
พลาดครับพลาด เดี๋ยว
Your tower has been destroyed.
พร้อมกลับบ้านกันนะครับบ้านพุนหมดแล้วครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ปลาไหลครับปลาไหลครับเข้าบ้านครับปลาไหลเข้าบ้านครับมันไหลครับมันไหลเข้าบ้านครับ ไม่ได้นะครับอย่างนี้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไม่ถูกต้องครับไม่ถูกต้องนะครับ
Your tower has been destroyed.
แล้วมันเหลิงครับมันเหลิง
เข้าข้างข้า
มันเหลิงครับ มันเหลิงครับมันเหลิงครับ มันเหลิงครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันเหลิงครับมันเหลิงครับ
แทง
An enemy has been defeated.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
อันนี้คือผลพวงของความใจร้อนนะครับทำให้บ้านแตกหมดเลย อย่างนี้ผมเข้าไม่ได้นะผมต้องรอติก่อน
Tower has been destroyed.
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหม
เนี่ยเข้าหมดเลยนะครับเนี่ยเราต้องรีบจัดการนะครับไม่งั้นบ้านจะพรุนนะครับ เราให้เพื่อนจัดการได้
Your tower has been destroyed.
มันไม่ทันอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเรารอเอา dark นะครับ dark รอ dark เอา dark ให้เลย เดี๋ยวเคลียร์ wave กลางแล้วเอา dark ได้เลยนะครับ
โจมตี Dark Slayer
wave ล่างด้วย wave ล่างก็ต้องเคลียร์ด้วย
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
เนี่ยอย่างเงี้ยก็ต้องจัดการด้วย ไม่รอดนะครับอย่างนี้
Onslaught. An enemy has
ตามต่อได้นะครับ สวยนะครับ อย่างนี้เราก็เคลียร์ creep เสร็จแล้วเราก็ขึ้นบ้านเลยนะ
จ้วงแทง
หรือเอา dark ก็ได้นะครับเอา dark ก็ได้นะครับเพราะว่า ตัวมัน
รวมตัว
เรียกว่าไงเนี่ยอันนี้ประมาทนะครับ ไม่รอดนะ
An ally has been defeated.
ถอยเลยถอยเลย
ถอย
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
ตามเขาไม่ทันหรอกตามเขาไปเดี๋ยว ผมได้เคียวนะครับก็กันตายจังหวะนี้ dark พักผ่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวรอ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
โอ้โอ้มากันเยอะมากันเยอะ โอ้โอ้โดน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  เข้าครับตามครับ สวยครับอย่างนี้ อย่างนี้ครับ double kill ครับโอ้ยลาดผมทำไม มันหนีเข้าบ้านก่อนนะครับเราไม่เป็นไรไม่ต้องตามมาได้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been
สวยครับอย่างนี้ ulti โดนครับ อุ้ยเกือบได้นะครับ
Nice assisting.
เดี๋ยวนะครับบ้านผมเป็นรูตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ยโดนปลาไหลนะใช่ไหมยังไงโดนปลาไหลแน่เลยนะ คือเนี่ยครับมันถือตัวทำไมผมมีเคียวสองเล่ม
โจมตี Dark Slayer
แปลกๆนะครับเนี่ยผมมีเคียวสองเล่ม
ถอย
แต่ถือว่าเราชนะไฟนะแต่คลิปแต่ป้อมเราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย ต้องคอยดูดีๆครับเนี่ยเราเหลือป้อมเดียวเขาเหลือตั้งเยอะ ถือว่าทำได้ดีครับอย่างนี้คือเขาลำนะแต่ก็คุ้มนะเขา ถือว่าประมาทนะครับเขาสตันพื้นไม่โดนนะ
เต้นรำกันเถอะ
ในอันเนี้ยเพื่อนเพื่อนอาจจะตายได้ แล้วก็คอยไปปิดงานอย่างเงี้ย เขาหนีเราไม่พ้นอยู่แล้วนะครับ หรือเปล่า เดี๋ยวเราเอากิลเดอร์แทนก็ได้ครับ
An enemy has been defeated. An enemy
โอ้เครื่องผมแหลกไม่ไหวนะ ถอยด่วนถอยด่วนถอยด่วน
ถอยโจมตีดีมาก
เดี๋ยวเขาจะฟิกเขาจะ skill เข้ามา อ้าว <laughs>
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
อันนี้เราน่าจะชนะแล้วนะครับ เดี๋ยวรอคลิปเข้าเราก็เข้าไปรำวันเดอร์รอได้เลย แล้วก็จบป้อมเลยนะครับ
Defeated an enemy.
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นฟลอเรนติโนใน rank Commander 5 2 ดาว หรือ3น่าจะ3เนาะ
เพราะฟลอเรนติโนมันตัวตึงนะจ๊ะ ไฮดิงดิงดอยโฮ ดิงดิงดิงดอยโฮ ฟลอเรนติโนมาแล้วจอยโฮ